มอบตัวแล้ว บิ๊กนามสกุลดัง หลังก่อเหตุยิงผู้เฒ่าชาวอังกฤษ พร้อมขอโทษสังคม จากกรณีนาย เนล ลูอิส โรเจอร์ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อดีตวิศวกรชาวอังกฤษ ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตคาที่ภายในซอยเขามะกอก หนึ่ง หมู่ที่ สี่ ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำของวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ตำรวจได้เร่งคลี่คลายปมสังหาร ล่าสุดศาลจังหวัดพัทยาได้ออกหมายจับ นายอภิชา บุญสวัสดิ์ ในข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่น และพรบอาวุธปืน ทั้งครอบครอง พกพา และยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควร พร้อมกดดันเร่งติดตามตัวคนร้ายรายนี้ ล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกา นายอภิชา บุญสวัสดิ์ หรือบิ๊ก ได้ติดต่อขอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก่อนที่พลตำรวจตรีธีระชัย ชำนาญหมอ ผู้บังคับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธร ได้เดินทางไปควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภ.ห้วยใหญ่ พร้อมอาวุธปืนขนาด เก้า มม โดยนายอภิชา บุญสวัสดิ์ ได้เล่าสาเหตุที่ก่อเหตุในครั้งนี้ว่า ตนและฝรั่งคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน เหตุการณ์เกิดขึ้นจากบริเวณแยกจุกโจ้ ซอยชัยพฤกษ์ ได้ขับรถชิดซ้าย ต่อรถวีโก้สีดำ เตรียมเลี้ยวซ้ายเพื่อกลับบ้าน แต่ฝรั่งมาบีบแตรรถใส่ และทุบรถของตน ซึ่งตนก็พยายามจะขับรถบังฝรั่ง เพื่อให้หยุดรถจนเกิดมีปากเสียงกัน แล้วก็เป็นไปตามคลิปที่ตนแซงรถจักรยานยนต์ฝรั่ง และใช้อาวุธปืนยิงดังกล่าว ซึ่งตนก็ขอโทษสังคมและครอบครัวผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมขอรับผิดทุกอย่าง News24 นิราชนันทพล ทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน